สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมถามเข้ามาว่าครูหนูเพียรเฮ็ดจั่งใดต้นบักหุ่งจั่งงาม มีสูตรในการปรุงดินจั่งใดบอกแหน่นะคะ มื้อนี้สิมาบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ครูหนูเพียรยังบ่ได้บอกท่านผู้ชมนะคะ คลิปก่อนๆก็ได้เว้าไปแล้วสองอย่างได้นำเสนอวิธีการไปแล้วสองอย่างนะคะ นั่นก็คือการปลูกบักหุ่งบนกองปุ๋ยหมัก และคลิปต่อมาครูหนูเพียรก็ได้นำเสนอการสร้างวงรอบอาหารใต้ต้นบักหุ่งนะยังบ่พอค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มีเคล็ดลับแบบเด็ดๆอีกสูตรหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมฟัง นั่นก็คือการสร้างหลุมอาหารรอบๆต้นบักหุ่งนะคะ เอาล่ะที่นี่เฮามาเบิ่งว่าการสร้างหลุมอาหารสร้างจั่งใดนะคะ มาเบิ่งกันค่ะ ค่ะสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งต้นบักหุ่งต้นนี้นะคะ ครูหนูเพียรสิมาสาธิตเทคนิควิธีการสร้างหลุมอาหารรอบๆต้นบักหุ่งนะคะ ท่านผู้ชมมาเบิ่งกันค่ะ อันดับแรกเฮาจะเลือกขุดหลุมค่ะเฮาจะเบิ่งว่าเฮาจะขุดตรงใดก็คือเบิ่งปลายใบนะคะ ปลายใบปลายพุ่มใบว่าเขาสีฮอดไสแสดงว่าฮากเขาฮอดหันนะคะ นี่ค่ะเล็งได้แล้ว ก็คือประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม อย่าเอาเขาไปใกล้ ให้เอาไว้ตรงปลายใบหรือเลยปลายใบปลายพุ่มออกมานะคะ เพื่อบ่ให้ชิดเหง้าเกินไปค่ะคันเอาไปใกล้หลายต้นเขาก็จะรับบ่ได้และเขาอาจจะเปื่อยตายได้นะคะท่านผู้ชม เอาไว้นี่นะคะ ขุดลงไปประมาณ15จอบนะคะ ถ้าเฮาขุดเข้าไปใกล้เกินนี่มักจอบเฮาก็จะไปซับกับฮากเพิ่นนะคะ ถ้าประมาณนี้จะพอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย หลุม15จอบนะคะ ต่อไปเอาอีหยังใส่ลงในหลุม นี่ค่ะท่านผู้ชม ก็คือเศษอาหารนั่นเองนะคะ เศษอาหารหนึ่งกะละมังส่ำนี้นะคะ อย่าใส่หลาย หลักการคือเก่าเลยค่ะท่านผู้ชม อย่าใส่หลาย อย่าเฮ็ดกองใหญ่ อย่าใกล้โคนต้น แล้วก็อย่าโดดเดี่ยว อันนี้ท่องไว้เลยนะคะ ทุกขั้นตอนทุกเทคนิควิธีการก็จะท่องหลักการนี้ไว้เลยค่ะ ถ้าเฮามีเศษอาหารหลาย เฮาก็จะแบ่งเฮ็ดหลายๆหลุม ย้ายกันไปนะคะ รอบๆพุ่มนะคะ ย้ายไปรอบๆต้นบักหุ่งนะคะ เป็นรัศมีไปเลยค่ะ เสร็จแล้วจะตามด้วยจุลินทรีย์ที่ท่านผู้ชมมีอยู่นะคะ หลักสูตรตามที่เฮาเคยใส่นะคะ นี่นะคะน้ำจุลินทรีย์ของครูหนูเพียร1ขัน1ขันประมาณลิตรครึ่งค่ะท่านผู้ชม และครูหนูเพียรก็ใส่จุลินทรีย์นี่ค่ะ ประมาณ1ทัพพีนะคะ ใส่ลงในฝักบัว เสร็จแล้วก็นำมารดราดได้เลยค่ะ ลดลาดเศษอาหารในหลุม เสร็จแล้วเราจะตามด้วยขี้งัวค่ะท่านผู้ชม ขี้งัวใส่บ่หลายนะคะ ใส่หลายบ่ได้ค่ะท่านผู้ชม ใส่หลายบ่ได้ เอาแค่ทั่วๆนะคะ บ่ถึงเคิ่งบุ้งเต้านะคะ ใส่หลายเดี๋ยวเพิ่นจะ พอรากมาถึง เพิ่นอาจจะช็อกขี้งัวได้ค่ะ อาจจะเฮ็ดให้ตายได้นะคะ เสร็จแล้วก็กลบด้วยดินค่ะ กลบแล้วเรียบร้อยนะคะ เฮากะเฮ็ดให้แน่นน้อยนึง ท่านผู้ชมอาจจะถามว่าเป็นหยังต้องใส่จุลินทรีย์ เป็นหยังจะต้องใส่ขี้งัวนะคะ ก็เพราะว่าเฮาจะเพิ่มจุลินทรีย์ในการย่อยเศษอาหารนะคะ ก็จะมีการย่อยได้ดีขึ้นนะคะ แต่ขณะเดียวกันการย่อยมันก็จะเกิดความร้อน เพราะฉะนั้นครูหนูเพียรก็เลยบอกท่านผู้ชมว่าอย่าใส่หลายนะคะ อย่าเฮ็ดกองใหญ่ อย่าใกล้โคนต้น แล้วก็ให้มีพี่เลี้ยงนะคะ กอบักฮุ่งกอนี่ก็มีพี่เลี้ยงเยอะแยะมากมายเลย ก็จะมีกอกล้วย มีกอกระถิน มาทางนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูดค่ะ ค่ะ ครบทั้งสี่หลักการเลยค่ะ ต้นบักฮุ่งต้นนี้ก็นับว่าเขามีอนาคตที่ดีเลยค่ะท่านผู้ชม นี่คือหนึ่งหลุมอาหารรอบต้นบักฮุ่งนะคะ มื้อหนึ่งเฮาอาจจะแบ่งออกเป็นสองหลุมสามหลุมก็ได้นะคะ ต่อกันไปแบบนี้นะคะ หลุมที่หนึ่ง หลุมที่สอง หลุมที่สาม อ้อมไปเรื่อยๆ เป็นวงกลมรอบๆต้นบักฮุ่งนะคะ พอรอบๆแล้วเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอีกจนกว่าพุ่มของเพิ่นจะใหญ่ขึ้นไปอีก เฮาก็ค่อยเฮ็ดรอบที่สอง รอบที่สองก็ต้องกว้างออกไปอีกค่ะท่านผู้ชม ถัดมาทางพี้นะคะ ถัดนอกออกไป นอกออกไป วงรอบของหลุมอาหารก็จะกว้างออกไปเรื่อยๆ ตามรากของต้นบักฮุ่งที่เขาจะยาวออกไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาตอบคำถามของท่านผู้ชมที่ถามเข้ามาว่า ครูหนูเพียรมีสูตรในการปรุงดินสำหรับต้นบักฮุ่งจั่งใดแหน่ เฮ็ดจั่งใดต้นบักฮุ่งจั่งงามนะคะ มื้อนี้ครูหนูเพียรก็ได้มาบอกท่านผู้ชมถึงเทคนิคใหม่ที่ยังบ่เคยบอกนะคะ ก็คือการสร้างหลุมอาหารรอบๆต้นบักฮุ่งนะคะ เป็นเทคนิควิธีการที่สาม นอกเหนือจากที่เคยนำเสนอไปสองเทคนิควิธีก็คือ การปลูกต้นบักฮุ่งบนกองปุ๋ยหมัก แล้วก็เทคนิควิธีในการสร้างวงรอบอาหารรอบๆต้นบักฮุ่งนะคะ นี่เป็นเทคนิคที่สามที่นำมาฝากท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมใช้เทคนิคทั้งสามเทคนิคนี้แล้ว รับรองว่าถ้าเฮ็ดถูกนะคะ ถ้าเฮ็ดถูกวิธีนะคะ รับรองว่าต้นบักฮุ่งของท่านผู้ชมสิงามนะคะ ยอดบักฮุ่งนี่ยาวสุลูดสุลูดขึ้นมาจนท่านตกใจเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็จะได้ต้นบักฮุ่งงามๆแบบนี้นะคะ ต้นบักฮุ่งสามต้นนี้ครูหนูเพียรปลูกสองต้น ส่วนอีกต้นหนึ่งนี่เพิ่นเกิดมาทีหลังเกิดเองค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สองต้นแรกนี่อายุ 4 เดือนแล้ว เกิดจากการปลูกบักฮุ่งลงบนกองปุ๋ยหมัก การสร้างหลุมอาหารให้แก่ต้นบักฮุ่งสองต้นนี้ ได้สร้างไว้ตั้งแต่เริ่มปลูกจนฮอดประมาณ 2 เดือน เฮ็ดหลุมอาหารไว้ประมาณ 5 ถึง 6 หลุมนะคะท่านผู้ชม รอบๆต้นนี้นะคะ พอเพิ่นโตแล้วก็บ่ได้เฮ็ดแล้วค่ะท่านผู้ชม ทีนี้ต้นนี้ที่เกิดใหม่ประมาณ 2 เดือน ตอนที่เพิ่นอายุประมาณ 1 เดือนนะคะ ครูหนูเพียรก็ได้สร้างหลุมอาหารไว้ใกล้ๆโคนต้นเพิ่นตรงนี้นะคะ ประมาณสองหลุมค่ะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ก็เบิดสิทธิ์เฮ็ดแล้วนะคะท่านผู้ชม เพราะว่ารากของเพิ่นมาถึงแล้ว มาไกลกว่านั้นแล้วนะคะ สร้างบ่ได้แล้วค่ะ พื้นที่มันบ่พอ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมปลูกบักฮุ่งนะ อยู่บนพื้นที่แบบมีพื้นที่มากมาย ท่านผู้ชมก็สามารถสร้างหลุมอาหารให้เขาได้ตลอดไปเลยค่ะ แต่ว่าเราจะต้องเอาออกห่างๆนะคะ เอาออกห่างๆต้นเพิ่นค่ะ แต่ครูหนูเพียรเอาออกห่างก็จะมาเจอปูนซีเมนต์ ก็เลยยุติการสร้างหลุมอาหารให้แก่ต้นบักฮุ่งสามต้นนี้ แต่ว่าเราก็จะใช้วิธีอื่นแทนค่ะ แม้ว่าพื้นที่ของเราจะจำกัด เราบ่สามารถจะเฮ็ดหลุมอาหารได้รอบๆต้น แต่ว่าเราก็สามารถเฮ็ดแค่ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะท่านผู้ชม หลุมอาหารหรือวงรอบอาหารบ่จำเป็นจะต้องรอบเป็นวงกลมรอบๆต้นนะคะ ด้านใดด้านหนึ่ง หรือว่าด้านใดด้านหนึ่งก็ยังบ่ได้นะคะ ได้แค่นิดเดียวคือจั่งต้นนี้นี่ค่ะ ได้แค่สองหลุม เฮาก็เฮ็ดแค่สองหลุมค่ะท่านผู้ชมนะคะ เขาก็สามารถเจริญเติบโตได้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเฮาใช้หลายๆวิธีประกอบกันนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำแน่นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนำค่ะ เพื่อรับเทคนิคใหม่ๆในฮั้วในสวนจากครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำนะคะ ขอให้มีความสุขกับการปลูกบักฮุ่งคือกันกับครูหนูเพียรนะคะ กำลังซอมต้นนั้นต้นนี้ค่ะ มีความสุขหลาย เพราะว่าต้นบักฮุ่งงามนะคะ แล้วก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่เรื่อยๆ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมดังที่มุ่งมาดปรารถนานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ